ผมพักนะครับจากช่อง PHAK DRIVE กับเจ้า Tank สามร้อย Diesel โฟร์ Wheel ของผม ขับขึ้นเขาทางโค้งชันๆแบบนี้ขับสนุกกว่าที่คิดครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพัน เทอร์โบขับเคลื่อนสี่ล้อ ช่วยขับขึ้นเขาได้แบบไม่ต้องเร่งจัด ช่วงล่างเดิมๆ กับล้อขอบ ยี่สิบ ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ เกาะโค้งดีกว่าที่คาดไว้มากครับ ไม่โคลง ไม่วืด พวงมาลัยน้ำหนักพอดีควบคุมแม่นๆ โค้งยาวๆก็เอาอยู่ ที่ผมชอบสุดก็คือ feeling ครับ ที่มั่นใจ เหมาะทั้งทางไกลและทางเขาแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากดู feel จริงๆแบบจัดเต็ม กดติดตามดูคลิปยาวได้ในช่อง PHAK DRIVE ได้เลยครับ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมมีกลุ่มแทงเกอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ สามารถทักเข้ามาเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ